สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ สิบ ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม จัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการแยกจากสหกรณ์การเกษตรเชียงยืน จำกัด จำนวนสมาชิกแรกตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน จำนวนหุ้น เจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หุ้น จำนวน เจ็ดสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ทุนดำเนินงาน สามร้อยหกสิบแปดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท แปดสิบห้า สตางค์ ปัจจุบันสหกรณ์มีทุนดำเนินงาน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด ดำเนินธุรกิจ ห้า ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ สอง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สาม ธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร สี่ ธุรกิจรับฝากเงิน ห้า ธุรกิจศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรกร สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด เป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ที่การบริหารงานด้านธุรกิจสินเชื่อประสบกับปัญหาหนี้ค้าง สมาชิกส่งชำระหนี้ไม่ได้ตามกำหนด แต่ฝ่ายจัดการโดยผู้จัดการพัทยาพักขวัญทรัพย์สุริยะ และทีมงานไม่ได้นิ่งนอนใจกับการบริหารสินเชื่อ มีการวางแผนลงพื้นที่พบปะกับสมาชิกเป็นรายคนและคิดวิธีช่วยเหลือสมาชิกอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดำเนินงานตามกรอบแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์ และนำสู่การปฏิบัติที่แท้จริง ซึ่งผู้จัดการให้ความสำคัญเป็นอันหนึ่งและบริหารงานตามหลัก
สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชมจำกัดเราจะใช้แผนกลยุทธ์นำทางการปฏิบัติ โดยยึดหลักการสหกรณ์บวกศาสตร์พระราชาเป็นหลักค่ะ
เมื่อปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ ภายใต้นโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย มูลหนี้ทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยสหกรณ์ยึดหลักการทำงาน
การทำงานของสหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชมจำกัด เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และต้องทำจากใจจริง ทำงานแบบไม่มีวันหยุด
ลงพื้นที่เข้าหาสมาชิกรายคน โดยการสมัครใจของสมาชิก หาแนวทางแก้ปัญหาให้สมาชิก สร้างอาชีพ ช่วยเหลือสมาชิกตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ จัดหาเงินทุนต้นทุนต่ำให้สมาชิก ซึ่งประกอบด้วยเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการพิเศษดอกเบี้ยต่ำโครงการส่งเสริมอาชีพ เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อระบบน้ำในไร่นา เงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรล้านละร้อย ร่วมทั้งการสร้างเครือข่าย พันธสัญญากับหน่วยงานอื่นในการแสวงหาความรู้นำสู่การปฏิบัติการหาตลาดให้สมาชิก การลงพื้นที่ช่วยเหลือสมาชิกอย่างจริงจัง สามารถช่วยเหลือสมาชิกที่มีหนี้ค้างตามโครงการ ทำให้สมาชิกสามารถมีอาชีพเสริม มีรายได้ มีวิธีการจัดการหนี้ได้
ตอนแรกเรามี
และการช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับการช่วยเหลือตามโครงการ ห้าสิบ ราย ทำให้หนี้ค้างลดลงถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากมูลหนี้ที่เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ เป็นเงิน สิบสองล้านเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สิบเจ็ด สตางค์ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้หลักปฏิบัติที่เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์ และนโยบายรัฐบาล ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้สมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์การเกษตรศรีชื่นชม จำกัด เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของสมาชิก